มาเด้อเพื่อนๆกินข้าวน้ำกันเมน้เจี๋ยลาดได้อุประสิวพี่น้องอุประสิวสื่อตลาดได้เนี่เด้อสิบพันกีบบริษัทสื่อรายว่ามีผู้กินนะเจ้า,จา,ก,จา,ก,า,ากุ้ง,งเจ้ากุ้งฟอยไม่ไหมเนี่ยกุ้งหน้ากุ้งเป็นหน้านี่ถอดลูกเสียน้าลูกใสมาจีนังเจียวแผลก ้ามิคนจีเจเจลามากูปรสิวเจ้ากูมาเดื่อเพื่อนๆจ,จับแฉกเลยยังใายเขาเพอรับ สีหมูหมูดแดงเก้วกุ้งเฮ็ดซุกได้่หลวกก้าวกุ้งโมเสดสันตนให้เบืง้งหลังฝ่าวุ้หัวกับัวกระเจียบมะเ็ด ตำตำเซไปคิงมักตำาบหลกโมเพ็ดพอดีเซไปคิงใส uh, ่อขอหอมปอมน่ะอนอน,น,นี่ใส่ขาลวกกวนมือหัวามเลย cho con một học chạc vậy à, sợ hắn tạo cứ còn nhau kỹ năng nhạc kháng thế là nó bộ kiện

จนตอนนี้โมเมนต์บรรดาน,าน,านลูกเสียนเสียนหมนูถอดให้ลูกใส่วูบกระสิวอจ้า แสบ,บครับเพื่อนๆมาเลิวมม่เริพยายาตอนเหแบบ็ดบไรเถอะเลยแสบทำเซตเตเกอร์ก,เก็กเป๋งง่วนหน่อยหนึ่งนะบ่อยใส่ประแดก Xem nói nè Xem Có một tua, mua mấy phát lái mà Vào nè Mua để kép một khẹn quá nào bạn mua để kép รับแสบทุกคนแนวไรก็ตามปุ้ไลค์เข่ามาเบิงกดติดตามกดไลค์กดแสรเจราญนดเด้อเพื่อนๆเด้อเป็นกำลังใจเนี่ยสองักกินพาเทียวเจริญอัะแนว แับแห่งลับแห่งพี่น้องกสิวก็สิวมันขับอีกขีออกบุมีคมเลยอึแตบพูดใจ คุยอีกก่อนคำนี้ฝากพี่ต่อน้องเดอ้อฝากเพื่อน,อนจผู้ใดที่เขามาเบิ่งมากดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไอเจล่ะโคเพื่อนใส่ทุกทานสุขภาพแข็งแรงเด้อมีสุขมีลาบค่ะค้ายกับให่ฮังให้มีเหตุใาทีการงานกับให้เจริญหงเหงไปเจ้าคนนายคนเด้อพบก,กันในคลิปหนะ้าไปแล้วบ๊ายบายสบายดี